สวัสดีค่ะ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูวิชิตาด่านปรีดา เรื่องระบบสุริยะและดาวเคราะห์แคระ
ในระบบสุริยะของเราน่ะมีอะไรอยู่บ้าง
ในระบบสุริยะนั้นประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์และวัตถุอื่นๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้แก่ดาวเคราะห์กับบริวารของดาวเคราะห์ที่เรียกว่าดวงจันทร์ดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อยดาวหางอุกกาบาตใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยเจมส์
นี่ภาพอะไรเหรอครับสวยจังเลย
ก็ภาพกาแล็กซี่ทางช้างเผือกไงเจมส์
กาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่พี่พูดถึงคืออะไรเหรอครับ
กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเป็นชื่อของกาแล็กซี่ที่ระบบสุริยะของเราสังกัดอยู่ในคืนเดือนมืดถ้าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าจะเห็นเป็นแถบสีขาวพาดอยู่ชาวกรีกจินตนาการว่าเป็นเสมือนทางน้ำนมจึงเรียกว่า The Milky Way สำหรับคนไทยจินตนาการว่าเป็นทางเดินของช้างเผือกจึงเรียกว่าทางช้างเผือก
อย่างนี้ก็หมายความว่ากาแล็กซี่มีขนาดใหญ่กว่าระบบสุริยะอีกนะสิครับ
ใช่แล้วล่ะระบบสุริยะของเราจะมีขนาดใหญ่โตมากเมื่อเทียบกับโลกที่เราอาศัยอยู่แต่มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับกาแล็กซี่แต่ก็ยังมีสิ่งที่ใหญ่กว่ากาแล็กซี่ด้วยนะเจมส์
มันคืออะไรเหรอครับ
ก็สถานที่ที่มีกาแล็กซี่หลายๆกาแล็กซี่มารวมกันอยู่เป็นระบบที่เรียกว่าเอกภพยังไงล่ะ ระบบสุริยะตั้งอยู่ในบริเวณวงแขนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งเปรียบเสมือนวงล้อยักษ์ที่หมุนอยู่ในอวกาศโดยระบบสุริยะจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกประมาณ 30,000 ปีแสง และต้องใช้เวลาประมาณ 225 ล้านปีในการเคลื่อนครบรอบจุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกครบหนึ่งรอบ เจมส์คิดว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามีลักษณะคล้ายกับอะไร
มันก็ดูคุ้นๆตาอยู่นะครับแต่ผมนึกไม่ออกว่าเหมือนอะไร
งั้นพี่มีตัวเลือกให้
น้องๆ คิดว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีรูปร่างคล้ายกับอะไรคะ กดเลือกภาพได้เลยค่ะ ตอบถูก
กาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีรูปร่างคล้ายกับก้นหอยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยเจมส์เพราะฉะนั้นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราจึงจัดอยู่ในกาแล็กซี่แบบก้นหอยยังไงล่ะ
แล้วมีกาแล็กซี่รูปร่างแบบใดอีกบ้างเหรอครับ
ปัจจุบันเราสามารถจำแนกกาแล็กซี่ออกได้3ชนิดใหญ่ๆนะเจมส์ แบบแรกคือกาแล็กซี่แบบก้นหอย แบบที่2คือกาแล็กซี่แบบรูปไข่ และแบบสุดท้ายคือกาแล็กซี่แบบไร้รูปร่าง
ผมยังมีข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งครับ ผมอยากรู้ว่าในบรรดาดวงดาวทั้งหมดในระบบสุริยะ ดาวดวงไหนมีอายุมากที่สุด
เป็นคำถามที่ดีมากเลยเจมส์ตามพี่มาสิพี่มีอะไรจะให้ดู
นี่คืออะไรเหรอครับ
มันคือหินจากดวงจันทร์แล้วก็หินจากโลกไง
เอ๊ะหินสองก้อนนี้มีอายุเท่ากันเลยนี่ครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าโลกของเรากับดวงจันทร์มีอายุเท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะเจมส์ไม่เพียงแต่โลกกับดวงจันทร์เท่านั้นนะที่มีอายุเท่ากันแต่ในปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์มีความเห็นร่วมกันว่าเทหวัตถุทั้งมวลในระบบสุริยะไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ทุกดวง ดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหางและอุกกาบาตนั้นเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันและมีอายุประมาณ 4,600 ล้านปีเท่ากันตามทฤษฎีจุดกำเนิดของระบบสุริยะ แต่ในบรรดาสมาชิกของระบบสุริยะทั้งหมดนั้นดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์8ดวงจะได้รับความสนใจมากที่สุดจากนักดาราศาสตร์เจมรู้ใช่ไหมว่าดาวเคราะห์ทั้ง8ที่พี่พูดถึงคือดาวอะไรบ้าง
รู้สิครับ ดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงก็คือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และก็ดาวเนปจูนใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยเจมส์แล้วเจมส์รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถจำแนกดาวทั้ง8ออกเป็นหมวดหมู่ได้โดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆมากมายเลยนะ
เราสามารถจำแนกดาวเคราะห์ได้ยังไงเหรอครับ
เกณฑ์แรกที่เรานำมาใช้ก็คือ วงโคจรของโลกนะ จากเกณฑ์นี้เราก็จะสามารถแบ่งดาวเคราะห์ออกได้เป็นดาวเคราะห์วงใน ซึ่งหมายถึงดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก ได้แก่ ดาวพุธและดาวศุกร์ และดาวเคราะห์วงนอกซึ่งหมายถึงดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ลักษณะพื้นผิวก็เป็นอีกเกณฑ์หนึ่งที่สามารถนำมาใช้แบ่งดาวเคราะห์ได้นะเจมส์ ซึ่งเราจะแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์ก้อนหิน ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ดาวเคราะห์ก้อนหินจะหมายถึง ดาวเคราะห์ที่มีพื้นผิวแข็งเป็นหิน และมีชั้นบรรยากาศบางๆห่อหุ้มอยู่ ยกเว้น ดาวพุธที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด จะไม่มีบรรยากาศห่อหุ้ม และดาวเคราะห์แก๊สที่หมายถึง ดาวเคราะห์ที่มีส่วนประกอบเป็นแก๊สทั่วทั้งดวง แต่อาจมีแกนเป็นหินขนาดเล็กอยู่ภายใน พื้นผิวจึงเป็นบรรยากาศที่ปกคลุมด้วยแก๊สมีเทน แอมโมเนีย ไฮโดรเจน และฮีเลียม ดาวเคราะห์แก๊สได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ทิศทางการหมุนรอบตัวเองก็สามารถนำมาใช้เป็นเกณฑ์ได้นะเจมส์ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ซึ่งได้แก่ ดาวพุธ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และดาวเนปจูนนั้นจะหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกา ส่วนดาวอีกสองดวงที่เหลือคือ ดาวศุกร์กับดาวยูเรนัส จะหมุนรอบตัวเองในทิศตามเข็มนาฬิกา และเกณฑ์สุดท้ายที่เราสามารถนำมาแบ่งหมวดหมู่ดาวเคราะห์ได้ก็คือ การใช้การมองเห็น ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์ที่มองเห็นด้วยตาเปล่า ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ และดาวเคราะห์ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ได้แก่ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน
ดาวเคราะห์แคระ
เอ แล้วดาวเคราะห์แคระมันคืออะไรกันล่ะ
ดาวเคราะห์แคระคือเทหวัตถุ หรือวัตถุที่อยู่ในระบบสุริยะ มีลักษณะคล้ายดาวเคราะห์
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าดาวดวงไหนเป็นดาวเคราะห์ ดวงไหนเป็นดาวเคราะห์แคระ
สมาพันธ์ดาราศาสตร์สากลได้กำหนดเกณฑ์การจำแนกของดาวเคราะห์ขึ้น เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2549 ค่ะ โดยได้มีมติกำหนดนิยามของดาวเคราะห์แคระมีทั้งหมด 4 เกณฑ์ดังต่อไปนี้ เกณฑ์แรกก็คือ ดาวที่เป็นดาวเคราะห์แคระนั้น ตัวมันเองจะต้องไม่ใช่ดาวฤกษ์
ดาวที่เป็นดาวเคราะห์แคระจะไม่มีแสงสว่างในตัวเองใช่ไหมครับ
ดาวเคราะห์แคระต้องเป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่มีวงโคจรรอบดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง หรือดาวฤกษ์ ถ้าเป็นดาวในระบบสุริยะก็จะต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ เกณฑ์ที่2ก็คือ ดาวเคราะห์แคระนั้นจะต้องมีมวลหรือน้ำหนักที่มากพอที่จะมีแรงโน้มถ่วงดาวของตัวเอง ส่งผลให้ดาวนั้นอยู่ในสภาวะไฮโดรสแตติก
สภาวะไฮโดรสแตติกคืออะไรเหรอครับ
ดาวที่จะจัดเป็นดาวเคราะห์แคระดวงนั้น จะต้องมีแรงโน้มถ่วงที่ทำให้รูปทรงสมดุล และเป็นทรงกลมสมบูรณ์ ซึ่งสภาวะที่รูปทรงสมดุลนี้เราเรียกว่า สภาวะไฮโดรสแตติก
อ๋อ ดาวเคราะห์แคระจะต้องมีรูปทรงและแรงโน้มถ่วงที่สมดุลนี่เอง
เกณฑ์ที่3ก็คือ ดาวเคราะห์แคระนั้นจะไม่สามารถควบคุมแรงดึงดูดและวงโคจรของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบวงโคจรของมันได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่านี่คือวงโคจรของดาวเคราะห์แคระ ถ้ามีวัตถุหรือดาวอื่นๆเข้ามาใกล้วงโคจร ดาวเคราะห์แคระจะไม่ดึงวัตถุนั้นเข้ามาในวงโคจร หรือไม่สามารถควบคุมทิศทางให้ดาวดวงนั้นเคลื่อนที่ไปตามวงโคจรของตนเองได้ ส่วนเกณฑ์สุดท้ายที่เราจะจัดดาวดวงนั้นเป็นดาวเคราะห์แคระก็คือ ดาวดวงนั้นไม่ใช่ดวงจันทร์ที่เป็นดาวบริวารของดวงอื่นๆค่ะ
แล้วดาวที่จัดเป็นดาวเคราะห์แคระนั้นมีอะไรบ้างเหรอครับ
ปัจจุบันนี้วัตถุบนท้องฟ้าที่จัดเป็นดาวเคราะห์แคระนั้นมี5ชนิดได้แก่ ดาวซีรีส ดาวอีรีส ดาวเฮาเมอา ดาวมาเกมาเก และดาวพลูโต
ดาวพลูโตเนี่ยเคยเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะดวงที่ 9 ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมถึงจัดว่าดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระไปได้ล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราขับยานอวกาศไปสำรวจต่อที่ดาวพลูโตกัน ขณะนี้ยานอวกาศของเราได้เดินทางมาเข้าใกล้กับดาวพลูโต หรือดาวเคราะห์แคระที่มีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า ดาวพระยมแล้ว ดาวพระยมหรือดาวพลูโตนี้เป็นดาวที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญ จากการสำรวจของไคลฟ์วิลเลียม ทอมบอ ที่หอดูดาวโลเวล ในรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยก่อนปี 2549 นั้น ได้จัดว่าดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 9 ที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุด และเป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กที่สุดที่มีวงโคจรเวลา 76 ปี แต่เมื่อมีการประชุมนักดาราศาสตร์ของสหภาพนักดาราศาสตร์นานาชาติ ที่สาธารณรัฐเช็กในปี 2549 ได้มีการจัดประเภทใหม่โดยไม่นับดาวพลูโตว่าเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าเพราะเหตุใดจึงจัดให้ดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระนั้น ให้น้องๆคลิกที่กล้องโทรทัศน์ของยานอวกาศเพื่อสังเกตวงโคจรของดาวพลูโต จากที่น้องสังเกตวงโคจรของดาวพลูโตจะพบว่าการตัดดาวพลูโตออกจากการเป็นดาวเคราะห์เพราะว่าดาวพลูโตมีขนาดเล็กเกินไป มีมวลน้อยทำให้ไม่สามารถดึงดูดดวงจันทร์มาเป็นดาวบริวารได้ และดาวพลูโตไม่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์แต่มีวงโคจรเป็นรูปวงรีทับซ้อนกับวงโคจรของดาวเนปจูนนั่นเอง